อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน
ก็เหมือนเพื่อนนะคะค่อนข้างที่จะเหมือนเพื่อนเรามีอะไรก็คุย เหมือนเหมือนเวลาแบบว่าเพื่อนเมาส์กันมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคมารีน่าล่ะคะ
ค่ะก็ใช่ค่ะก็เหมือนเพื่อนเนาะเพราะว่าเหมือนคุณแม่มีอะไรเราเนี่ยเราปรึกษากันได้ตลอด อืม
คุณแม่ครับคุณลูกเป็นซุปตาร์ขนาดนี้ห่วงอะไรคุณแม่บ้างครับ
อืมห่วงเรื่องเขาเหนื่อยค่ะ <laughs> ห่วงเรื่องเหนื่อยอย่างเดียวเลย
เพราะว่างานค่อน
ห่วงเรื่องเหนื่อยค่ะ
ความประทับใจระหว่างเรากับคุณแม่ที่แบบ
ก็คงเป็นความสนิทเนี่ยแหละค่ะที่แบบว่าเรามีอะไรเราก็คุยกันได้ปรึกษากันได้ใช่ค่ะแล้วก็ที่แม่ดูแลเรา
มารีน่าล่ะครับ
ค่ะก็คงคล้ายๆกันค่ะที่แบบเหมือนแม่ดูแลตลอดแม่แบบตลกอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขค่ะ
สุดท้ายแล้ววันแม่อยากบอกอะไรคุณแม่ครับปีนี้
ค่ะก็ที่จริงทั้งทั้งแม่กี้เองแล้วก็เอ่อคุณแม่ทุกคนนะคะก็อยากจะให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะมีความสุขมากๆค่ะ
ค่ะค่ะมารีน่าล่ะครับ
ค่ะก็อยากให้ทุกคนนะคะมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็เอ่อสุขภาพแข็งแรงเช่นกันค่ะ
พลัง ให้เจ้าเป็นความหวังของแม่ต่อ